แก้สมการหารัศมีวงกลมสามวง สัมผัสกันทำอย่างไรมาดูกัน โอ้ข้อนี้นะฮะเขาบอกว่ามันมีสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับอ่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี นี้มันคือจุดศูนย์กลางนะครับ เอ บี ซี เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมทั้งสาม เดี๋ยวเราลองมาวาดรูปก่อนนะครับว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นยังไง สมมุติว่าเรามีเอ่อมีวงกลมสามวง นะมีวงกลมสามวงนะครับ เขตวงกลมที่หนึ่งนะฮะ มีศูนย์กลางวงกลมที่สอง วาดวงกลมนะฮะแล้วก็วงกลมที่สามประมาณนี้สัมผัสกัน โอเคเกิดจุดศูนย์กลางมานะฮะจุดศูนย์กลาง ศูนย์กลางมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้ลากคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็มีจุด A จุด B จุด C กลายเป็นสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหมฮะ อ่าวงกลมสามอันนี้สัมผัสกันนะครับเอ่อบอก เอ บี มา เอ บี นี่ยาวอะไรครับ เอ บี นี่ยาวเจ็ดนะฮะแล้วก็ เอ ซี ยาวอะไรครับยาวเก้า เอ ซี ด้านนี้นะฮะอ่า เอ ซี ยาวเก้า แล้วก็ บี ซี ยาวอะไรยาวห้า บี ซี ยาวห้าก้อนนี้นะยาวห้า โอเคแล้วไงต่อครับเอ่อสิ่งที่เราต้องการหาคือเส้นรอบวงกลมทั้งสามอันนี้ว่าเฮ้ยเส้นรอบวงมันเท่าไหร่มาบวกกันสินะฮะ มันติดที่ไหนครับติดที่การหารัศมีรัศมี A ก็ไม่รู้รัศมี B ก็ไม่รู้นะครับ ทำยังไงดีล่ะนะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการสมมุติตัวแปรสมมุติว่า ฝั่งนี้ครับอ่าฝั่งนี้นะรัศมี A ให้เป็น x แล้วกัน นะ แต่ทั้งหมดนี้ทั้งก้อนเนี่ยยาวเจ็ดใช่ไหม เอ บี ยาวเจ็ดเอาไปแล้ว x ตรงนี้ก็จะเหลืออะไรครับ เจ็ดลบ x ไป นะเอาเจ็ดตั้งลบกับ x นะครับ ต่อมาอันนี้รัศมี b เป็นเจ็ดลบ x อ่าเจ็ดลบ x คือตรงนี้นะฮะ เออทั้งหมดมันห้าทั้งหมดห้า มาลบกับใครลบกับเจ็ดลบ x ลบกระจายเข้าไปนะครับได้ห้าลบกับเจ็ดแล้วก็ลบคูณลบเป็นบวก x คำตอบคืออันนี้ได้ลบสอง อ่าเขียนว่า x ลบสองได้ไหมได้ตรงนี้เป็น x ลบสองนะครับ นี่คือรัศมีของใครของ c นะครับ ตรงนี้ก็เป็น x ลบสองนะฮะ อ่าเป็น x ลบสอง ทั้งหมดนี่เก้านะฮะเอาเก้าตั้งแล้วลบกับ x ลบสองได้เท่าไหร่ ลบกระจายเข้าไปนะครับก็เป็นลบ x บวกกับสอง งั้นเก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบ x นะฮะอ่าด้านนี้คือสิบเอ็ดลบ x โอเค อ่าเวลาเราจะหารัศมีหายังไงล่ะ สังเกตไหมครับว่านะจุด A เนี่ยคือจุดศูนย์กลางเนี่ยนี่คือรัศมี A ใช่ไหม อันนี้ก็รัศมี A อ้าวตัวเลขต่างกันแต่ยังไงแล้วแต่สองตัวนี้จะต้องมีค่าเท่ากันก็คือสิบเอ็ดลบ x มันคือรัศมีของ A นะฮะจับเท่ากับ x เดี๋ยวเราหา x ให้ได้ครับว่า x คืออะไรนะครับ ย้ายข้างจากลบย้ายไปบวกเป็น สอง x เท่ากับ สิบเอ็ด x เดียวมีค่าเท่าไหร่ เอา สอง หาร สอง อะไร สอง ห้า เป็น สิบ สอง ห้า เป็น สิบ เป็น สิบเอ็ด นะครับ พอดีนะฮะ ได้ x มาแล้วนะครับ x ตัวนี้ก็คือรัศมีของ a นะครับ อ่า ได้รัศมี a มาแล้วนะครับ ตอบ ห้าจุดห้า ต่อมาหารัศมี b ยังไงครับ อ่า รัศมี b รัศมี b คืออะไร รัศมี b ก็คือ เจ็ด ลบ x ตัวนี้นะฮะ เจ็ด ลบ x x มีค่าเป็น ห้าจุดห้า ลบกับ เจ็ด ลบ ห้าจุดห้า กลายเป็น หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับ ต่อมารัศมี c รัศมี c คืออะไรครับ ก็คือ x ลบสอง x ลบสอง นะฮะ รัศมี c เราได้ เอา x คือ ห้าจุดห้า ลบกับ สอง คำตอบคือ สามจุดห้า โอเคนะ ได้มารัศมี สาม อันละเรียบร้อยนะครับ อยากได้เส้นรอบวงครับ เส้นรอบวงกลม สาม อัน ทำยังไงฮะ เส้นรอบวงหาจาก สอง พาย r ก็มี สอง พาย r อะไรบ้าง สอง พาย r a นะ เส้นรอบวงของ a บวกเส้นรอบวงของ b แล้วก็เส้นรอบวงของ c นั่นเองนะครับ สอง พาย r b บวกกับ สอง พาย r c เดี๋ยวเราดึง สอง พายออกมาเป็นตัวร่วมดึงมาเลยนะครับนะเพื่อไม่ให้มันให้คูณพายครั้งเดียวนะฮะจบในตัวร่วมนะครับ ดังนั้นตอบอะไรดีครับก็ อาร์ เอ นะฮะ อาร์ เอ คือ ห้าจุดห้า อาร์ บี เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ ซี เท่าไหร่ครับ ก็เป็น สามจุดห้า บวกกันนะฮะ อันนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจุดห้า พอดีเลยครับ สิบจุดห้า โอเคนะครับ มันก็จะได้อะไรครับ ยี่สิบสองจุดเจ็ด คูณกับ สิบจุดห้า คูณ สอง ก็จะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัดทอนครับ เอา เจ็ด ตัดเหลือ สาม สาม คูณ ยี่สิบสอง ตอบ หกสิบหก ไป โอเค